ได้พาดหัวบทความเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ วชิรามหากษัตริย์ตาถ้าผู้ทรงประทับริมปากเหวของรัชสมัย ซึ่งก็คงจะไม่มีคำกล่าวในบทความใดที่จะเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้วกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์และประเด็นที่ร้อนแรงในช่วงข้ามวันที่ผ่านมา ซึ่งก็ยังคงเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีมหามงคลในวันนี้ซึ่งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้ซึ่งก็ยังคงเข้มงวดและเฝ้าติดตามประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายที่ได้มีการนัดหมายว่าจะออกมาสวมใส่ชุดสีดำเพื่อต่อต้านในหลวงรัชกาลที่ 10 กันอย่างใกล้ชิดผนวกกับกระแสแฮชแท็กในวันนี้ก็ยังคงร้อนฉ่าพุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์กับแฮชแท็กที่ว่า 28 กรกฎาคมแต่งดำทั้งแผ่นดินและแฮชแท็กนี้ก็ยังได้ตีคู่มากับแฮชแท็กเรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอีกด้วยโดยได้มีการตั้งข้อสันนิษฐานและสืบค้นจากประชาชนชาวไทยบางส่วนถึงเรื่องนี้ว่า น่าสงสารนะทั้งแอคกองทัพแอค IO ช่วยกันปั่นใหญ่เลยขอให้ถึงหมื่นทวิตเร็วๆนะสู้เพื่อพ่อโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นกันนี่และเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยและเยาวชนคนรุ่นใหม่ในขณะนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามสำหรับงานพระราชพิธีมหามงคลในวันนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปและอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกมหาสมาคมพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีในการพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์นายกรัฐมนตรีคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ในพระบรม มหาราชวัง
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายพร้อมเพรียงกันมาให้พรวันเกิดแก่ข้าพเจ้า ในวาระนี้ ขอขอบพระทัยพระบรมวงศานุวงศ์และขอบใจ นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ในคำอำนวยพร อันเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี ของทุกท่าน ข้าพเจ้าขอสนองพรและไมตรี ด้วยใจจริงเช่นกัน ความปรารถนาดีที่จะให้เกิดความสุขความสวัสดี แก่ข้าพเจ้านั้น จะสำเร็จได้ ก็ด้วยความพร้อมเพรียงและความสามารถของทุกท่าน ที่จะร่วมมือกัน ปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ ให้บรรลุผลสมบูรณ์ เพื่อประเทศชาติและประชาชน ทุกวันนี้ เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกประเทศ ได้กระทบกระเทือนถึงสวัสดิภาพตลอดจนความมั่นคงของชีวิตและการงาน ของประชาชน ทุกคนเป็นอย่างมาก จำเป็นที่ทุกคน ทุกฝ่าย จะต้องทำความคิดจิตใจ ให้หนักแน่น ยึดมั่นในเหตุผลที่ถูกต้อง และประโยชน์สุขของส่วนรวม และมุ่งมั่นปฏิบัติงาน ในหน้าที่ ด้วยความสมัคร สมานสามัคคี ให้ก้าวหน้าไปได้ทันกับสภาวะของโลก
และนอกจากนี้ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีก็ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสสุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง อีกทั้งในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีก็ได้เสด็จในการนี้อีกด้วย และสำหรับบรรยากาศของงานในวันนี้ซึ่งประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากทุกคนต่างก็เฝ้าจับตามองถึงสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาในวันนี้โดยอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาตั้งข้อสังเกตในเชิงหยิกแกมหยอกเกี่ยวกับสมเด็จพระราชินีสุทิดาถึงบรรยากาศภายในงานวันนี้อีกด้วยว่าสีหน้าของผู้ชนะและหลังจากนั้นก็ได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากพวกเขาต่างก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันที ชนะแค่2ทิศเอง ชนะยังไง แววตามันฟ้องนะเพคะ ทรงผมอะไรเนี่ย ก้อยหายไปไหนแพ้หมอเขมรทุกราย เจ็บปวดทุกครั้งแต่ก็ต้องทนดูเรื่อยไป ก็เริ่มหวั่นๆเหมือนกันนะคงจะรู้ว่าน้องก้อยจบยังไง ฝากถามหน่อยได้ไหมว่าเจ้าคุณพระไปไหน ผิดใจเมื่อไหร่เธอ สไตลิสต์คนเดียวกันกับของคุณก้อยหรือเปล่านี่ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงหยิกแกมหยอกจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น อีกทั้งอีกหนึ่งประเด็นที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือสำหรับงานพิธีในวันนี้กับการไม่ปรากฏตัวของท่านเจ้าคุณ ซึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้น ทุกคนต่างก็ยังคงเฝ้ารอคอย อีกทั้งพวกเขาก็ยังคงได้เฝ้าสังเกตการณ์ ถึงเรื่องนี้กันมาอย่างยาวนาน โดยได้มีพระบรมวงศานุวงศ์มาร่วมงานในวันนี้กันอย่างคับคั่ง ขาดแค่เพียงท่านเจ้าคุณเพียงเท่านั้น และเรื่องนี้จึงได้เกิดการตั้งคำถามจากประชาชนชาวไทยขึ้นมาว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอ แม่ก้อยหายไปไหน ต้องสืบนะ สงสารแม่ก้อย คิดถึงท่านเจ้าคุณ โยนีมัวหมอง ที่ท่านหายไปอาจจะไปทำศัลยกรรม ทำหน้าทำนมหรือเปล่า อาจจะยังไม่หายดี อะไรประมาณนี้ก็ได้ คุณก้อยหายจริงว่างานนี้ เอาเจ๊ก้อยไปไว้ไหน เต้าคนหลายใจ คิดถึงเจ๊ก้อย เจ๊ก้อยหายไปไหน เรามันด้อมเจ๊ก้อย ไม่นะ เจ๊ก้อยหาย โอ้ยซึ่งก็เรียกได้ว่าสารพัดคำวิพากษ์วิจารณ์ และสารพัดความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งพวกเขาต่างก็ยังคงมีความหวัง และเฝ้ารอคอยกับการกลับมาอีกครั้งของท่านเจ้าคุณกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเฝ้าตามติดถึงสถานการณ์นี้กันต่อไป ว่าเมื่อไหร่ทางราชสำนักไทยจะออกมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากนี้จากการสังเกตการต่างๆ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ในวันนี้ ก็จะได้พบป้ายอวยพรวันเกิดด้วยข้อความต่างๆที่แปลกๆ และเมื่อได้อ่านแล้วก็จะพอเข้าใจได้ในทันทีว่า ป้ายนั้นหมายถึงใคร ซึ่งจะแขวนอยู่ตามสะพานลอยและพื้นที่ต่างๆมากมาย ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อาทิเช่น Happy Birthday ไอ้เต้าริมสระ Happy Birthday นะเต้า Happy Birthday คนเต้าชู Happy Birthday ไอ้เต้าหลายใจ Happy Birthday เสี่ยโอ Happy Birthday พี่รู้พี่มันเลว และสำหรับเรื่องนี้เอง ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของภาพรวมในงานวันนี้ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเรื่องนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความบันเทิงในเชิงหยิกแกมหยอกจากประชาชนชาวไทยก็เพียงเท่านั้น อีกทั้งในวันนี้ ในเพจ Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ยังได้โพสต์ภาพข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในวันนี้ เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจอีกด้วย ตลกดี มิตรสหายท่านหนึ่งบอกมา จะดับก็กลัวเป็นอัปมงคล ไฟเกือบจะไหม้วัดสาเกต โดยเมื่อวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม เจ้าคุณเลสเตอร์ เจ้าภาพจุดไฟถวายพระพร แล้วมีการจัดพิธีพระพุทธมนต์ถวายชัยมงคลให้กับวันเกิดของกษัตริย์ แต่ด้วยการไม่ระมัดระวังขององค์กรสำนักงานพระพุทธศาสนา และสำนักนายกรัฐมนตรี ทำให้ไฟไหม้หน้าองค์พระประธานวัดสาเกตโดยไม่มีใครสนใจเลยจนเผาหมดทั้งตู้หรือมัวแต่อวยกันอยู่จนไม่ลืมหูลืมตาลืมดับไฟกันนะทั้งที่เจ้าคุณเลสเตอร์นั้นเชี่ยวชาญเรื่องไสยศาสตร์ไม่ควรปล่อยพลาดเรื่องแค่นี้ได้ดีนะไฟไม่ไหม้วัดเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะลงโทษอย่างหนักและหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้นพวกเขาต่างก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันทีเจ้าหน้าที่วังที่รับผิดชอบมึงเตรียมชุดทหารรอรับการฝึกได้เลยเจ้าของงานมีอันเป็นไปแน่ๆเอาไป3 เส้นลางร้ายก็มาละศรัทธามันจะเสื่อมก็จากพระนี่ล่ะ พวกเผาบ้านเผาเมืองจะกลับมาหรือเปล่านะเน้นอลังการงานสร้างเจ้าคุณเอาไป2 โบเป็นรางหรือเปล่านะ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการออกมาแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ในวันนี้ซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้นทุกคนต่างก็ยังคงให้ความสนใจ และตามติดเรื่องราวเกี่ยวกับราชสำนักไทยกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือเมื่อในเพจ Royal World Thailand อีกหนึ่งเพจข่าวทางราชสำนักไทยสลิ่มหัวเหลืองตัวแม่ก็แรงไม่แพ้กันแค่ชื่อพาดหัวเรื่องก็แรง แบบไม่บรรยะบรรยังกันซะแล้ววชิระมหากษัตริย์ตาท้าผู้ทรงประทับริมปากเหวของรัชสมัยซึ่งก็ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเอาไว้ได้อย่างครบรสตลอด 70 ของพระชนชีพที่ผ่านมาอีกทั้งในขณะนี้กับสถานการณ์ที่ได้ถูกหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าจากเคยที่ประทับอยู่ในจุดที่สูงที่สุดและกลายมาอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดของพระชนชีพได้อย่างไร โดยได้มีบางช่วงบางตอนของบทความที่น่าสนใจว่า กับภาพลักษณ์ที่ดีของทูลกระหม่อมชายได้ถูกมองว่าในวันนี้ได้เริ่มทำให้พระเกียรติยศ กลับถูกมองว่าเริ่มทำให้พระเกียรติยศเสื่อมถอยลงจากที่ได้มีประชาชนจำนวนไม่น้อยได้โจษจันถึงเรื่องราวส่วนพระองค์โดยเฉพาะชีวิตครอบครัวซึ่งเรื่องราวตื้นลึกหนาบางเพียงใดอยู่ที่ทูลกระหม่อมและบุคคลรายล้อมเท่านั้นที่จะทราบกันเป็นอย่างดีและอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถห้ามเสียงนกเสียงกาจากวงน้ำชาเล่าลือกันไปทั่วผืนแผ่นดินได้ วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งได้สืบราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการอีกทั้งตลอดที่ผ่านมาสาธารณชนก็ได้นินทากาเลพระองค์ซึ่งยังไม่สามารถส่งผลกระทบอะไรได้ยังทรงปฏิบัติพระองค์เช่นเดิมเพิ่มเติมคือพระราชกิจให้สมกับการเป็นพระประมุขของชาติแต่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไป สำหรับรากพระบาทที่เริ่มขาดตอนการไม่มีพระราชพลวัตรในพระชนชีพของทูลกระหม่อมเริ่มส่งผลให้ความนิยมเริ่มร่อยหรอลงในยุคที่ประชาชนปัจจุบันเริ่มมีสิทธิ์มีเสียงอย่างเปิดเผยมากขึ้นหลังจากที่เก็บเงียบมานานเสมือนเป็นการปลดปล่อยทุกอย่างสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริงจากที่ทรงเป็นที่กล่าวขวัญในเรื่องราวส่วนพระองค์ต่างๆตลอดวชิรราชสมัยไม่ว่าจะเป็นการประทับอยู่ต่างประเทศมากกว่าดินแดนบ้านเกิดของพระองค์เองการเสด็จพระราชดำเนินนิวัตเช้ากลับดึก ตลอดจนเรื่องราชสตรีประดุจซีรีส์ชุดใหญ่ อันเป็นที่กล่าวถึงตลอดทุกยุคทุกสมัยจนเริ่มรู้สึกพระองค์ว่าเมื่อฝั่งที่เคารพและสนับสนุนเริ่มส่ายหัวถวายพระองค์เช่นกันจนถึงเวลาที่ต้องมีพระราชพลวัตรประทับอยู่กับร่องกับรอยเสียทีถึงแม้อาจจะถูกมองว่าทรงแบกใบบุญบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระบรมชนกนาถเนื่องด้วยวันเวลาผ่านไปนานเพียงใดยังคงมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงถวิลหาพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนแต่อย่างไรเสียนั่นคือสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทรงพึงกระทำในการปฏิบัติพระราชกิจเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับเป็นพระประมุขของประเทศสืบไป ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งความขัดแย้งทางความคิดทางสังคมและการเมืองผู้คนจำนวนไม่น้อยจึงคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะดูแย่เข้าไปกันใหญ่โดยเฉพาะการถวายพระเกียรติบางรูปแบบจากกลุ่มบุคคลหรือหน่วยงานที่ทำให้ดูเป็นการเยินยอเกินควรจนเกินไป จึงเปรียบเสมือนการยัดเยียดยิ่งทำให้ผู้คนไม่น้อยรู้สึกหมดศรัทธาต่อสถาบันที่อยู่คู่ราชอาณาจักรไทยมาอย่างช้านานการกระทำเหล่านั้นจะสนับสนุนหรือสั่นคลอนพระเกียรติยศกันแน่ซึ่งอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่าทูลกระหม่อมมีพระราชวิสัยทัศน์จากปฏิกิริยาของสาธารณชนทั้งสองฝ่ายได้ดีกว่าเดิมหากมองตามความเป็นจริงแล้วทรงระวังพระองค์และวางพระองค์ได้ดีมากขึ้นไม่กลับไปสู่วังวนพระชนชีพเดิมๆที่มีแต่เครื่องบินและจักรยานอีกหลังทรงสืบราชเพียงไม่ถึง10 ปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพบผ่านความท้าทายหลากหลายที่อาจดูสาหัสสากรรจ์อันกระทบถึงความวัฒนาถาวรของรัชสมัยถึงเพียงนี้หลายคนอาจเริ่มนึกถึงอนาคตของพระราชสำนักว่าจะยังคงรุ่งเรืองหรือริบหรี่เพียงใดเช่นนั้นจะเป็นการดียิ่งขึ้นเมื่อทรง ได้พินิจพิเคราะห์ได้อีกหลากหลายแนวทางว่าสามารถปฏิบัติเช่นไรได้อีกในช่วงเวลาของพระชนชีพต่อจากนี้เพื่อเสริมสร้างบารมีสมกับเป็นการที่ยังทรงเป็นที่เคารพในหมู่ประชาชนหลายคนหรือจะกลับไปทรงงมโคงสู่วงจรพระชนชีพเดิมๆก่อนเวลาจะหมดไป และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงบทความบางช่วงบางตอนจากในเพจ Royal World Thailand เพียงเท่านั้น และก็แน่นอนว่าเมื่อบทความดังกล่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยจำนวนไม่น้อย พวกเขาต่างก็ได้ให้ความสนใจ อีกทั้งพวกเขาต่างก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันที ว่าบทความเรื่องนี้ ช่างคมกริบโดนใจวัยรุ่นยิ่งนัก กับสถานการณ์ของบัลลังก์ต่างทองที่เริ่มจะสั่นคลอนลงแล้ว โดยอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ในทันที เหมือนอ่านนิยาย และนอกจากนี้ประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก พวกเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ ปากเหวรัชสมัย ตรงใจไม่น่าเกิน5 ปี เสื่อมมาก พูดอะไรมากก็ไม่ได้ เดี๋ยว112เจาะรั้วบ้าน อายุ 70 ถ้าเป็นคนธรรมดา ชาวบ้านตาสีตาสา เขาจะทำอะไร ถ้าคนไทยลุกขึ้นโพสแบบนี้ จะไม่โดนม.112 หรือพสกนิกรก็ปากเหวเหมือนกันนะครับ แวะมาอ่านเมน ยุคสมัยเปลี่ยน ทั่วโลกเขาก็เปลี่ยน นี่ต่างหากคือความท้าทาย